แช่งตัวเอง สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์มาพบกับพวกเราอีกแล้ว วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงการแช่งตัวเอง <laughs> ฟังแล้วมันยังไงครับ ฟังแล้วมันไม่ดีเลยเนาะ แช่งตัวเอง อันเนี้ยอาจารย์พูดบ่อยกับลูกศิษย์อาจารย์ อาจารย์พูดบ่อยกับหลายๆคนที่เราคุยกันบ่อยๆว่าพวกเราเนี่ยชอบแช่งตัวเอง หลายๆคนงงว่าเอ๊ะไม่มีใครอยากแช่งตัวเองถูกไหม ไม่มีใครอยากให้ถูกแช่งด้วย และการแช่งตัวเองมันไม่ดีอยู่แล้ว แต่ทำไมอาจารย์เอกชอบมาบอกว่าชอบแช่งตัวเอง อ้าวมาว่ากันอธิบายให้ดูเนาะในทักษะของอาจารย์นะ อาจารย์ที่อาจารย์พูดว่า คนเราชอบแช่งตัวเอง สมัยก่อนอาจารย์ก็ไม่เข้าใจคำนี้ เพราะว่ายังไม่ได้เรียนสิบกว่าปีที่แล้วยังไม่ได้เรียนศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึก เราก็ไม่เข้าใจว่าเราแช่งตัวเองได้ยังไงเราบอกเฮ้ยไม่มีเราไม่เคยแช่งตัวเองเพราะการแช่งตัวเองมันไม่ดีอยู่แล้ว แต่เวลาเมื่ออาจารย์มาเรียนวิชาศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึกเนี่ยอาจารย์ก็ไปเจอการแช่งตัวเองคำนี้เกิดขึ้นมาในการเรียนรู้ของอาจารย์ คำว่าแช่งตัวเองคืออะไรครับ ก็คือ เวลาเราทำอะไรเราเริ่มพร่ำบ่นฟังดีเนาะเวลาเราทำอะไรก็ตามแล้วเราเริ่มพร่ำบ่นบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ต้องการครับ เวลาเราทำอะไรก็ตามแล้วเราเกิดการพร่ำบ่นขึ้นมา ที่ในสิ่งที่เราไม่ต้องการนั่นแหละคือแช่งตัวเองแล้ว <laughs> ว้าวอะไรล่ะพร่ำบ่นในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ เยอะไหมคุณลองไปสำรวจตัวเองสิว่าคุณพร่ำบ่นในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณพร่ำบ่นเยอะมาก คำว่าพร่ำบ่นในพลังการพูดมันไม่ดีอยู่แล้วเป็นเชิงลบถูกไหมการพร่ำบ่นแสดงพูดในสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณที่พูดเวลาคุณเผลอๆออกมาและพร่ำบ่นแสดงว่ามันเป็นข้อมูลที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วล่ะ ที่มันเคยถูกใส่เข้าไปไม่รู้ว่าจากอะไรก็ตามจากเมื่อไหร่ก็ตามเหตุการณ์ใดก็ตามสิ่งที่คุณพูดบ่อยๆคิดบ่อยๆกระทำบ่อยๆพร่ำบ่นบ่อยๆมันเป็นการแช่งตัวเองหมดเลยในระดับของจิตใต้สำนึก โอ้โหเยอะงั้นเลยเหรอเยอะนะครับพวกเราเป็นกันเยอะมากอาจารย์ก็เคยเป็นเลยเยอะมากด้วย เยอะมากด้วยอ่ะหลายท่านอาจจะงงๆว่าเอ๊ะมันแช่งยังไงบ้างพร่ำบ่นยังไงบ้างเดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟัง ไม่รู้ว่าคุณเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่าอาจารย์เคยเป็นอาจารย์เคยเป็นนี่แหละคือการแช่งตัวเองตลอดเวลาเช่น เช่นอะไรบ้าง เฮ้ย โคตรเกลียดเลยว่ะ คนแบบนี้ คนแบบนี้บางทีอ่ะ <laughs> มันเหมือนตัวมันกระทบไปตัวเราโดยคำว่าคนแบบนี้ อาจจะเป็นเราก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยเราแช่งเราเองแล้วเฮ้ยโคตรเกลียดแม่งคนแบบนี้เห็นไหมหรือแบบขี้เกียจจังเลยแช่งให้ตัวเองขี้เกียจเนาะ โอ้ยเหนื่อยจังเลยแช่งให้ตัวเองเหนื่อยไหม ทำไมมันยากอย่างนี้แช่งให้ตัวเองทำอะไรยากไหมยากเฮ้ยทำไมฉันแก่อย่างนี้ฉันเหี่ยวจังเลยฉันอ้วนจังเลยฉันโทรมจังเลย เห็นไหมแช่งตัวเองตลอดเลยนะคิดพูดทำพร่ำบ่น เนี่ยฉันปวดท้องตลอดเวลาแช่งให้ตัวเองปวดท้องฉันนี่ไม่รู้เป็นอะไรใจสั่นตลอดเวลาแช่งให้ตัวเองใจสั่น เห็นไหมครับฉันทำอะไรก็ไม่ได้เวียนหัวตลอดเวลาเอาแช่งให้ตัวเองทำอะไรไม่ได้เวียนหัวตลอดเวลาแล้วสังเกตสิแช่งเยอะมาก ทำไม ทำงานแล้วไม่ได้เงินสักทีนึงเลยอ่าแช่งตัวเองอีกแล้วทำงานแล้วไม่ได้เงินอ่าบางที ดูซิเนี่ยฉันเป็นคนขี้ใจอ่อนใครมาขอยืมเงินให้ทุกทีเลยใจอ่อนจังเลยแช่งให้ตัวเองเป็นคนใจอ่อน แช่งเยอะมากนี่แหละครับคือสิ่งที่คุณ แช่งตัวเองแหละ ที่พูดมาตัวอย่างทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่าล่ะคุณไม่ต้องการถูกไหมอาจารย์บอกแล้วว่าสิ่งที่คุณไม่ต้องการทั้งหมดที่คุณพร่ำบ่นหรือการกระทำของคุณคิดก็ตามมันเป็นการแช่งตัวเองแล้วในระดับจิตใต้สำนึกถือว่าเป็นการแช่งหมดเลยแช่งตัวเองหมดเลยก็สิ่งที่คุณไม่ชอบอ่ะ คุณชอบแก่ไหมก็ไม่ชอบคุณชอบเหี่ยวไหมคุณก็ไม่ชอบคุณชอบอ้วนไหมคุณก็ไม่ชอบ คุณชอบขี้เกียจไหมคุณก็ไม่ชอบ สิ่งที่คุณชอบคุณไม่พูดแต่คุณจะพูดในสิ่งที่คุณไม่ชอบคุณจะพร่ำบ่นในสิ่งที่คุณไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเป็นการส่งข้อมูลให้จิตใต้สำนึกได้เร็วมากนั่นแหละคือการแช่งแช่งตัวเองในระดับจิตใต้สำนึกเลยล่ะครับเยอะมาก แช่งให้ตัวเองเรียนหนังสือไม่เก่งแช่งให้ตัวเองทำงานยากแช่งให้ตัวเองต้องทำงานหนักแช่งให้ตัวเองต้องอะไรครับ ปวดข้อปวดเข่าแช่งให้ตัวเองท้องผูกบ้างแช่งให้ตัวเองนอนไม่หลับแช่งให้ตัวเองเยอะมากคุณไปลิสต์ดูสิวันวันนึงคุณแช่งตัวเองว่าอะไรบ้างตั้งแต่ลืมตาเลยนะจนถึงนอนหลับเลย คุณลองไปดูสิคุณแช่งตัวเองมากกว่าสิบยี่สิบครั้ง ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเรื่องดีกว่า บางทีเรื่องหนึ่งสามสิบยี่สิบครั้งก็มีพร่ำบ่นทั้งวันเนี่ยเบื่อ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 โอ๊ยเบื่อโอ๊ยเบื่อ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 โอ้เยอะมากเลยเนาะคุณลองไปดูสิว่าคุณแช่งตัวเองในระดับจิตใต้สำนึกเยอะมากเลยนะ อ่าจริงๆทีนี้แหละนี่คือประเด็นว่าคนเราชอบแช่งตัวเองโดยไม่รู้ตัวครับเมื่ออาจารย์มาเรียนวิชานี้คุณทราบไหมว่าอาจารย์หยุด หยุดการพร่ำบ่นหยุดคำว่าพร่ำบ่นของอาจารย์คิดก็ไม่ได้ บางคนคิดว่าอ๋ออาจารย์คำว่าพร่ำบ่นนี่คือพูดไปเรื่อยๆเผลอพูดออกมาเผลอพูดออกมาใช่ไหมส่วนหนึ่ง แค่คุณคิดในหัว ว่ามันยาก คิดในหัวว่าโอ๊ยฉันขี้ลืมคิดว่าฉันขี้เกียจคิดว่าฉันจนคิดว่าฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จอะไรเหล่านี้แค่คุณคิดนะมันก็ส่งผลในระดับจิตใต้สำนึกแล้ว ยิ่งพูดอีกออกเสียงมาอีกยิ่งทำกิริยาท่าทางภาษากายอีกโอ้คูณก็ไปเลยคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าไปเลย คุณดูสิว่า คุณมีขยะเยอะไหม จิตใต้สำนึกคุณเจออะไรบ้างล่ะในคุณในในการที่คุณส่งเข้าไปอ่ะ คุณส่งในสิ่งที่คุณไม่ชอบคุณพูดในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณพร่ำบ่นในสิ่งที่คุณ ติดขัดเสมอนี่คือสิ่งที่มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีขยะเยอะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่อาจารย์รู้ว่าอ๋อทำไมคนอาจารย์ถึงกล้าพูดว่าทุกคนมีขยะในจิตปมในใจเยอะมากโดยที่คุณไม่รู้ หรืออาจจะรู้แต่เอาออกไม่เป็นแต่ที่แน่ๆส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าขยะมันเยอะเกิดจากการที่คุณแช่งตัวเอง คุณแช่งตัวเองมากเสียจนกลายเป็นเรื่องปกติ คุณแช่งตัวเองบ่อยจนกระทั่งเป็นเรื่องคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา คุณแช่งตัวเอง จนกลายเป็นนิสัยของคุณไปโดยปริยาย ซึ่งอันนี้แหละมันคือขยะที่มันสะสมเยอะมากในจิตใต้สำนึกของคุณ วันนี้ ถ้าคุณยังเอาลบล้างลืมเอาออกไม่เป็นอาจารย์ก็แนะนำก่อนว่าอย่าใส่ขยะเข้าไปใหม่ ปรับเปลี่ยน กระบวนการใหม่ทั้งหมด เลิกพร่ำบ่นเลิกคิดเลิกพูดเลิก การกระทำต่างๆที่ไปในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ จำไว้นะครับในระดับนักบำบัดนักจิตสำนึกระดับจิตสำนึกเลยอาจารย์บอกเลยว่าวันนี้ถ้าคุณไม่ได้เรียนไม่เป็นไรแต่อย่าใส่เพิ่ม อย่าใส่เพิ่มอย่าแช่งเพิ่ม <laughs> อย่าแช่งตัวเองเพิ่มเนาะอย่างน้อยๆก็ไม่ตัดกระบวนการทางความคิดตัดกระบวนการทางการพร่ำบ่นตัดกระบวนการของการพูดและการกระทำ เพื่อไม่ให้การแช่งตัวเองมันเพิ่มไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับอันนี้คือวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้คุณค่อยๆเบาลงได้อย่างน้อยๆจิตใจคุณก็จะสงบลงได้เยอะเลยมันไม่ฟุ้งซ่านมันไม่คิดมากมันไม่ไปเยอะแล้วมันก็ไม่ทับถมเยอะ อยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองกับจิตใต้สำนึกของคุณนะครับคุยกับดีๆอย่าไปแช่งเขาคุณแช่งคุณพูดอะไรคุณก็แช่งจิตใต้สำนึกคุณนั่นแหละแช่งตัวเองจิตสำนึกแล้วก็แช่งจิตใต้สำนึกด้วย แล้วเมื่อไหร่เราจะออกแบบชีวิตกันได้ล่ะครับ ออกแบบชีวิตไม่ได้ในเมื่อคุณยังมีการพร่ำบ่นในสิ่งที่คุณไม่ต้องการอยู่ออกแบบชีวิตไม่ได้เมื่อคุณยังคิดในสิ่งที่คุณไม่ต้องการอยู่ออกแบบชีวิตไม่ได้ถ้าคุณยังพูดในสิ่งที่คุณไม่ต้องการอยู่และก็ออกแบบชีวิตไม่ได้ถ้าคุณยังกระทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการทำอยู่ เก็ตไหมอาจารย์ฝากไว้สำหรับคราวนี้ว่า หยุดแช่งตัวเองในระดับจิตใต้สำนึกนะครับอย่างน้อยก็ยังดีกว่าที่คุณ ไม่หยุด <laughs> เนาะหยุดก่อนตอนนี้ส่วนจะลบล้างลืมยังไงจะออกยังไงมันอีกเรื่องหนึ่งแหละวันนี้ให้คุณเปลี่ยนจากการแช่งตัวเองเป็นการพูดคุยใหม่ซะสื่อสารกับตัวตนใหม่ซะสื่อสารกับกระบวนการทางความคิดสื่อสารกับจิตใต้สำนึก ใหม่ทั้งหมดแล้วก็ตัดวงจรพร่ำบ่นทุกชนิดที่มันเป็นเรื่องที่คุณไม่ต้องการออกไปจาก กระบวนการของวิธีคิดทางสมองคุณทั้งหมดเลยเพื่อจะให้คุณได้พักบ้างพักอารมณ์พักจิตบ้างแล้วก็คล้ายๆว่าผ่อนคลายในระดับที่ไม่ต้องคิดอะไรบ้างดีไหมแล้วก็อยู่กับตัวเองเยอะๆมีสติตื่นรู้นิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองทีละนิดทีละหน่อยรับรองว่าคุณจะมีทางออกและออกแบบชีวิตได้จริงๆเพียงแต่ว่าค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่อาจารย์บอกแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณไม่มีใครเลยตัวคุณจิตสำนึกของคุณท่านนั้นเลยที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่คุณต้องการแต่สิ่งที่คุณแช่งไว้นั่นแหละมันจะทำให้คุณไปต่อไม่ได้ฝากไว้เป็นแนวคิดดีๆสำหรับคลิปนี้แล้วเราค่อยพบกันคราวหน้าในเรื่องราวทักษะชีวิตดีๆในในมุมมองของนักสั่งจิตบำบัดในระดับจิตใต้สำนึกนะครับแล้วเราพบกันคราวหน้าวันนี้อาจารย์ก็ฝากไว้ว่า เราหยุดแช่งตัวเองเนาะแล้วก็ หันมาพูดคุยกับตัวเองเยอะๆนะครับแล้วเราพบกันในคลิปหน้า อย่าลืมนะครับ ติดตามอาจารย์ใน Facebook และช่อง YouTube ของอาจารย์แล้วเราพบกันในคลิปหน้าในองค์ความรู้ทักษะชีวิตดีๆกับมุมมองของนักสั่งจิตบำบัดนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ชีวิตมีคุณค่าเมื่อมาหาอาจารย์เอก เย้